บริษัท Yes iStyle จำกัด เสนอ English for You by Yes iStyle.
How's it going, everyone? Welcome back to English for You by Yes iStyle with ครูพอมนะครับ สวัสดีครับนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูพอมและ English for You by Yes iStyle กันนะครับผม วันนี้นะครับก็จะอยู่กับการถามคำถามนะครับ แต่ว่าก็ยังจะเป็นเรื่องใหม่นะครับ เป็นการใช้คำใหม่ ๆ ในการถามคำถามนะครับผม ซึ่งการถามคำถามเนี่ยมีเยอะมากนะครับว่าเราจะใช้คำไหนถามอะไรเพื่อข้อมูลแบบไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการถามคำถามก็สำคัญมากนะครับในประโยคภาษาอังกฤษนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ what kind of นะครับ แล้วก็ which แล้วก็ whose นะครับ ก็คือวิธีการใช้คำสามอันนี้นะครับ ใช้ต่างกันอย่างไร ใช้ถามแบบไหนนะครับผม เดี๋ยวมาดูมาเริ่มกันเลยครับ อันแรกนะครับก็คือ what kind of นะครับ จุดๆๆนะครับ คือใช้ สาม ตัวเลยนะครับ ใช้ร่วมกันไป ก็คือใช้เพื่อถามถึงข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับบางอย่างนะครับ มาดูวิธีการใช้ what kind of นะครับ what เนี่ยเราต้องใช้อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นการถามนะครับ ต้องมีคำว่า what ส่วน kind of เนี่ยมันใช้เพื่อถามข้อเกี่ยวกับข้อมูลครับ ซึ่งเราใช้เมื่อ หนึ่งครับ kind of จะใช้กับคำนามที่เป็นนามนับไม่ได้นะครับ หรือว่านามนับได้เอกพจน์นะครับ ดูนี่นะครับ What kind of coffee is that นะครับ อันนี้คือกาแฟประเภทอะไรนะครับ kind kind ตัวนี้เนี่ย มันแปลว่าใจดีนะครับ หรือว่าแปลว่าประเภทนะครับผม What kind of coffee is that ก็คือนี่คือกาแฟประเภทอะไร กาแฟอะไรนั่นเอง ซึ่ง coffee ตัวนี้เป็นนามนับไม่ได้นะครับผม uncountable noun นะครับผม ต่อมานะครับ What kind of apple are you eating นะครับ คุณกำลังกินแอปเปิลอะไรอยู่นะครับผม ซึ่งเห็นไหมครับ apple ตัวนี้นับได้นะครับ นับเป็นเป็นลูกแต่ว่าเป็น countable นะครับ singular นะครับ singular countable noun เพราะฉะนั้นนะครับ kind of จะตามได้ สอง แบบนี้เท่านั้นนะครับ ก็คือตามนามนับไม่ได้ หรือว่านามนับได้เอกพจน์นั่นเองครับ ต่อมานะครับ ถ้าในกรณีที่คำนามเนี่ยเป็นพหูพจน์นะครับ เราใช้ kinds of นะครับ ไม่ได้ใช้ kind of ถ้าใช้ kind of จะเป็นเอกพจน์นะครับ ถ้าใช้ kinds เติม s นะครับ ก็จะเป็นพหูพจน์นั่นเอง นี่นะครับ What kinds of animals do you like? ก็คือคุณชอบคุณชอบสัตว์ประเภทไหนบ้างนะครับ ชอบสัตว์ชนิดไหนบ้างนะครับ เห็นไหมครับว่า kinds of ตามด้วย animals นะครับ เป็น plural นะครับ plural noun นะครับผม อันที่สองครับ What kinds of fruits do you like to eat? ชอบกินผลไม้ประเภทไหนนะครับผม ก็เหมือนเดิมครับ fruit เติม s เป็น plural นะครับ โอเค ต่อมาครับ จบกันไปกับแบบแรกนะครับ ก็คือการใช้ what kind of นะครับ แล้วก็การใช้ kind of แล้วก็ kinds of นะครับ ต่อมาอันที่ สอง คือการใช้ which นะครับ which เราใช้ which เป็นตัวนำหน้านามนะครับ ใช้ถามข้อมูลเจาะจงนะครับมากขึ้นนะครับ ข้อแรกครับ Which car are we going in? เราจะใช้รถคันไหนนะครับ ก็คือ which ถามว่าอันไหนนั่นเองนะครับผม ถามเจาะจงเลยนะครับว่ามันเป็น car นะครับ car อันไหน รถคันไหนนั่นเอง อันที่สองนะครับ Which museums did you visit นะครับ ก็คือ museum พิพิธภัณฑ์ครับคำนาม พิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์ไหนที่คุณไปมาแล้วนะครับ เป็น did นะครับ เป็น past tense นะครับ อันที่สามครับ Which do you prefer, lemon cake or carrot cake นะครับ prefer ตัวนี้เนี่ยแปลว่าเป็น verb นะครับ แปลว่าชอบมากกว่านะครับ ชอบมากกว่านะครับ อันนี้เขาถามว่า เราเนี่ยชอบอันไหนมากกว่าระหว่าง lemon cake กับ carrot cake ก็คือเค้กเค้กเลมอนกับเค้กแครอทนั่นเองครับ เห็นไหมครับว่ามันมีความเจาะจงมากกว่าให้เลือก สอง อันนี้เลยว่า เอ๊ะชอบอันไหนมากกว่า เราจะไม่ใช้ what นะครับผม เราใช้เป็น which นั่นเอง เพราะว่ามันเจาะจง ครับผม ต่อมานะครับนี่นะครับ ข้อควรระวังเลยนะครับในการใช้ which และ what นะครับ ก็คือเราใช้ which เพื่อถามข้อมูลที่เจาะจงกว่า what นะครับ อย่างที่ครูพอมบอกไป what เนี่ยถามกว้างๆนะครับ แต่ which เราจะถามเจาะจงกว่านะครับ โอเคครับ ข้อแรก Which is the capital of Liberia นะครับ Monrovia or Greenville นะครับผม เห็นไหมครับว่ามันมีความเจาะจงมากกว่า เราถามไปเลยว่าเมืองไหนเนี่ยคือเมืองหลวงของประเทศไลบีเรียระหว่าง สอง ตัวนี้นะครับ สองที่นี้ แต่ถ้าเราใช้เป็น what เนี่ย เราใช้เป็น what's the capital of Liberia นะครับ เราถามกว้างๆไปว่า เออ เมือง เมืองอะไรเป็นเมืองหลวงของประเทศไลบีเรีย เราไม่ได้มี choice ที่เจาะจงว่าเมืองนี้หรือว่าเมืองนี้นั่นเองนะครับผม อันนี้คือข้อแตกต่างกันนะครับ ต่อมานะครับวิธีการใช้ whose นะครับ whose เนี่ยเราใช้เพื่อถามเกี่ยวกับ สิ่งของที่ใครเป็นเจ้าของหรือว่าใครมีความรับผิดชอบต่ออะไรนะครับผม จะต่างจาก who และ whom นะครับ who กับ whom เนี่ย ถ้า who เราจะใช้ถามว่าใครทำอะไรนะครับผม whom เนี่ยเราจะใช้ถามเกี่ยวกับว่าเกิดการกระทำใดกับใครนะครับ แต่ whose เนี่ยจะไม่ได้ใช้แบบนี้ whose จะใช้เกี่ยวกับว่าสิ่งสิ่งหนึ่งเป็นของใครหรือว่าหน้าที่นี้เนี่ยเป็นของใครนั่นเองนะครับผม ประโยคแรกนะครับ Whose is this bag นะครับ ก็คือกระเป๋านี้เป็นของใครนะครับ แล้วก็เหมือนกันครับประโยคที่สอง Whose bag is this นะครับ ก็เหมือนกันครับ อันที่สามครับ Whose are these shoes นะครับผม ก็คือรองเท้าเนี้ยเป็นของใครนั่นเองนะครับ หรือว่าเราก็ใช้เหมือนกันนะครับ ก็คือใช้ whose นำหน้าตลอดนะครับ เวลาที่เราจะถาม แล้วก็ตามด้วยสิ่งที่เราอยากรู้นะครับว่ามันคืออะไรนะครับ บวกกับ verb นั่นเองนะครับผม แล้วก็บวกกับ object โอเคครับ ไปต่อกันเลยนะครับ โอเคครับ วันนี้บทเรียนครับก็หมดลงนะครับ ก็คือเราเรียนไปในเรื่องของ what kind of นะครับ วิธีการใช้ kind of กับ kinds of ใช้ต่างกันอย่างไรนะครับ ก็คือใช้ต่างกันตรงที่คำนามข้างหลังเนี่ยเป็นเอกพจน์กับพหูพจน์นั่นเอง แล้วก็เราเรียนไปในเรื่องของ which นะครับ แล้วก็ whose นะครับ ว่าใช้แตกต่างกันอย่างไร ต่างจาก who กับ whom อย่างไร ต่างจาก what อย่างไรนะครับ ก็อย่าลืมไปทบทวนกันด้วย ต่อมานะครับเป็น exercise นะครับผม โจทย์ในวันนี้ก็คือใช้ที่ครูพอมสอนไปทั้ง สาม อย่างเนี่ย ให้ดูว่าประโยคนี้คุณใช้อะไรนะครับผม โอเค ข้อแรก จุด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  juice do you prefer orange juice or apple juice นะครับผม คุณชอบอันไหนมากกว่ากันนะครับ ระหว่างน้ำส้มกับน้ำแอปเปิลนะครับผม น้ำปั่นนะครับผม อ่านว่า juice นะครับ ตัวนี้ไม่อ่านว่า juice นะครับ juice ข้อนี้นะครับก็คุ้นๆเหมือนในตัวอย่างเลยใช่ไหมครับสองอย่าง ถามเจาะจงข้อนี้ตอบ which นะครับผม ต่อมาครับข้อที่สองจุดจุดจุด hobbies does Andrew have Andrew เนี่ยมี คือ Andrew เนี่ยชอบทำงานอดิเรกอะไรนะครับผม ซึ่งเราต้องมาดูกันที่คำนามตัวนี้ครับ hobbies นะครับ เป็น plural ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นคุ้นๆไหมครับ ข้อนี้ตอบ what kinds of นะครับผม ตอบ kinds นะครับ เพราะว่า hobbies เป็น plural ต่อมาข้อที่สามครับ จุดจุดจุด book is on the desk นะครับ ไอเอ่อหนังสือนั้น On the desk ก็คืออยู่บนโต๊ะนะครับผม หนังสือที่อยู่บนโต๊ะเราจะถามว่าอันเนี้ยเป็นของใครนะครับผม เพราะฉะนั้นเราใช้เป็น whose นะครับ หนังสือเล่มนั้นเป็นของใครที่อยู่บนโต๊ะนะครับ ต่อมาข้อ สี่ ครับ จุดจุด picture did Henry paint the left one or the right one นะครับ เขาถามว่า Henry เนี่ย รูปไหนที่ Henry เป็นคนวาดนะครับ อันซ้ายหรือว่าอันขวานะครับผม อันนี้ก็เป็น choice เห็นไหมครับ เป็นการเจาะจงเป็น choice ให้เลือกอีกแล้วก็ตอบว่า which นั่นเองครับ ต่อมาที่ ห้า ครับ จุดจุดจุด are these dogs นะครับ สุนัขเหล่านี้เนี่ยเป็นของใครนะครับผม ดูจากรูปประโยคแล้ว เพราะฉะนั้นเราใช้เป็น whose นั่นเองนะครับผม โอเคครับ นักเรียนวันนี้ครับบทเรียนก็หมดลงแล้วนะครับ ในเรื่องของการใช้ what kinds of which แล้วก็ whose นะครับ ใช้ให้ถูกต้องนะครับในประโยคคำถาม ถ้าเราต้องการจะถามเกี่ยวกับสิ่งสิ่งหนึ่งเป็นของใครเราก็ต้องใช้ whose นะครับ หรือเราต้องการถามว่าประเภทอะไร สิ่งสิ่งหนึ่งเป็นประเภทแบบไหน เราก็ต้องใช้เป็น what kind of หรือว่า what kinds of นะครับ แล้วก็ถ้าเราถามต้องการที่จะถามเกี่ยวกับความเจาะจง หรือว่าให้เลือกระหว่างสิ่งนี้กับสิ่งนี้เราก็ต้องใช้เป็น which นะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องนำไปใช้ถูกต้องนะครับนำไปฝึกบ่อยๆนะครับ อย่าลืมเลยที่ครูพอมเน้นย้ำเสมอนะครับ practice makes perfect นะครับผม ฝึกบ่อยๆ แล้วจะทำให้เราเก่งขึ้นนั่นเองครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในบทเรียนหน้านะครับ So see you again next chapter. Today I'm going out, so bye bye, have a good one. สวัสดีครับ
English for You by Yes iStyle.